เลยบ่เป็นก้าว ย้อนมักสาวคุ้มวัด อ้ายเที่ยวย่างลัด มาเฝ้าทุกเช้าทุกแลง พอได้เห็นหน้า เว้าจากับหล้าคำแพง พอได้ มีแฮง ได้แต่งคือสิโก้ปาน หาน อยู่คนละคุ้ม อ้ายกะกลุ้มหัวใจ ย้านบ่าวบ้านไกล ลอยไป ได้รับประทาน ย้านเป็นมดแดง เบิ่งแยงบักม่วงอยู่นาน เที่ยวจีบแต่บ่มีหวาน สงสารอ้ายแน่บ่น้อ วันงานหลวงพ่อ อ้ายรออยู่กลางเลินวัด แนมเห็นชัดๆ น้องควงผู้บ่าวเกลี้ยกล่อ บ่กล้าเอ่ยทัก ย้านน้องสิหนักใจต่อ ควงกันย่างสากจอจอ ก็พอ รู้ความเป็นไป เมิดคำสิเว้า เพียรเฝ้า มาดนแสนโดน แต่น้องบ่สน เห็นว่าอ้ายจน หรือใด ผู้สาวคุ้มวัด มาตัดสัมพันธ์กันไป ห้องส้วมบ่อึดบ่ใช้ สั่งขี้ใส่ใจ ไทบ้านเดียวกัน ห้องส้วมบ่อึดบ่ใช้ สั่งขี้ใส่ใจ ไทบ้านเดียวกัน 10 นิ้วอันไร้แหวน สองแขนอันไร้กำไล สี่ห้องหัวใจ อันไร้คนจอง ขอกราบสวัสดีพี่น้องแม่เอาบองปะโอน ขอกราบสวัสดีทุกๆคน ที่กำลังรับฟังรับชมอยู่ในขณะนี้ กระผมบ่าววรพล คนรูปหล่อหน้าตาดีที่สุดในประเทศไทย ก็มาเจอกับท่านพ่อแม่พี่น้องอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ ช่อง YouTube ครับผม ช่องหยิบยืม เรคคอร์ด ถ้าหากท่านพ่อแม่พี่น้อง ชื่นชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เลยพี่น้องเอ๋ยมื้อนี้ เป็นมื้อวันที่ 24 เดือนพฤษภาคม 2565 ครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมงแลงนี่ครับอยู่ที่ ตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี กะมา พาท่านพ่อแม่พี่น้อง เยี่ยมชมทุ่งไร่ทุ่งนานะครับเนาะ ทุ่งไร่ทุ่งนาหม้องนี้กะ เขาทำไร่ทำนากันปีละ4 เทื่อพวกนี้ครับ เขาพวกนี้เขา3 เดือน 3 เดือน 4 เดือนก็เกี่ยวเทื่อหนึ่ง ปีหนึ่งก็เก็บเกี่ยวประมาณ4 เทื่อนะครับผม แถวนี้ เขาสิมีน้ำสูบเข้าสูบออกปล่อยเข้าปล่อยออก ตลอด ฤดูกาลครับผมพู้นนะ ผมลงมานี่ก็ ถนนครับผมถนนเพิ่งสร้างใหม่ นี่รถผมก็จอดอยู่นี่นะครับผม พู้นนะครับผม เขาเฮ็ดไร่เฮ็ดนากัน บ่ต้องหลายแล้วครับ 4-5 ไร่ แต่เฮ็ด ปีละ4 เทื่อ 5 เทื่อลองคูณเบิ่งเด้อครับ5 ไร่นี่ เฮ็ดปีละ5 เทื่อก็คูณเข้าไปเด้อ5 4 20 20 ไร่ต่อปีนะครับ ดี กว่าบ้านนอก เฮาอีกครับผมเฮ็ดปีละ เทื่อ20 ไร่เฮ็ดปีละเทื่ออันนี้เฮ็ดปีละ4 เทื่อ โอ้ สารพัด ครับผมทันสมัยซุมื้อนี้ ครับผม อย่าลืมกดไลค์กด ติดตามกดแชร์กด Subscribe ด้วยครับพี่น้องเอ้ยช่อง YouTube บ่าววรพลคนหน้าตาดีสุดในประเทศไทย ช่องหยิบยืมเรคคอร์ดครับผม สวัสดีครับ ฝากช่องไว้แหน่เด้อ